สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชกรวันนี้นะคะ ก็ เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ฟังรายการของคุณวิกรมนะคะที่จะมาพูดถึง ความมั่นคงนะคะหรือว่ารัฐบาลใหม่ที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยจะสามารถที่จะนำพาเศรษฐกิจ แล้วก็บริหารได้ดีกว่ารัฐบาลเก่าหรือไม่นะคะก็ อันนี้น่าคิดนะคะเพราะว่า ตัวของ ตำแหน่งประธานสภานะคะคุณวิกรมก็พูดออกมาว่า ประธานสภาเนี่ย พรรคสีส้มแล้วก็พรรคสีแดงนะคะก็ต้องไม่ใช่สักแต่ว่าได้คะแนนมากกว่าจะตั้งรัฐบาลนะคะแต่ต้องดูด้วยว่าบุคลากรหรือว่าทรัพยากรบุคคลในพรรคเนี่ย มันมีความสามารถที่จะนั่งตำแหน่งประธานสภาได้ไหม ก็คุณวิกรมนะคะแสดงความคิดเห็นว่า ตัวของพรรคสีส้มเนี่ยก็คือบุคลากรนะคะส่วนใหญ่จะไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะคะแล้วก็ เป็น เด็กที่จบการศึกษาหรือว่าทำงานเป็นลูกจ้างมาไม่กี่ปีนะคะเป็นคนที่ลงถนนมาหรือว่าจบแค่ปริญญาโทนะคะที่จะมานั่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยหรือว่าคนที่จะมาเป็นประธานสภาเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะนะคะต้องสามารถควบคุมแล้วก็คนในสภาต้องเกรงใจด้วยเพราะฉะนั้นตำแหน่งประธานสภาทำไมถึงเป็นชวนหลีกภัยของพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะทีนี้เขาก็มองว่าถ้าเกิดว่าคุณสมบัติหรือว่าความสามารถวัยวุฒิคุณวุฒิของพรรคสีส้มเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะบริหารตำแหน่งนี้ได้ถึงแม้ว่าจะยื้อไปเนี่ยแต่ว่ามันจะทำให้รัฐบาลจัดตั้งไม่ได้หรือว่าจัดตั้งได้พรรคเพื่อไทยยอมนะคะแต่ว่าคนในสภาสสนะคะก็จะไม่สามารถควบคุมสมาชิกในสภาได้นะคะตำแหน่งเนี้ยมันมีความสำคัญไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเออเอาตำแหน่งมาเพราะว่าได้คะแนนมากกว่าเพื่อจะทำกฎหมายต้องคิดรอบคอบนะคะคุณปิยบุตรเองก็ไม่มีเคยไม่เคยเป็นเออไม่มีประสบการณ์ในการทำงานสภานะคะแล้วก็รู้ด้วยว่าคนที่ เออประธานอดีตประธานสภาทั้งสามคนนะคะ สหายแสงเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็สมาชิกในสภาที่มีอายุอาวุโสวุฒิภาวะมากกว่ามีความรู้มากกว่าประสบการณ์มากกว่าเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความเกรงใจนะคะควบคุมสภาไม่ได้นะคะคนเดิน walk out กันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นก้าวไกลนะคะเป็นพรรคส้มหวานเนี่ยคิดว่าตำแหน่งประธานสภานะคะหนึ่งคือพรรคอนุรักษ์นิยมที่ได้เข้ามา มันจะเกิดปัญหาความวุ่นวายในสภานะคะไม่สามารถที่จะควบคุมให้ สภานะคะได้ทำหน้าที่ออกกฎหมายนะคะหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์ก็จะถูกสอดแทรกยกมือเข้ามานะคะประท้วงตลอดเวลานะคะแล้วก็จะไม่เชื่อที่ประธานสั่งให้หยุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถบริหารจัดการได้คนที่ไม่มีวุฒิภาวะประสบการณ์แล้วก็ไม่ได้ มีประสบการณ์ทางการเมืองจนเป็นที่เกรงใจค่ะเพราะชวนหลีกภัยนี่อยู่มานานนะคะแปดสิบสามปีนะคะคนให้ความเกรงใจถึงแม้ว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะอันนี้คุย